สวัสดีครับคลิปนี้มาต่อกันในสูตร ปักหลักสิบบนที่สองสูตรครับซึ่งเป็นสูตรเดิมที่ผมจะมาเทียบชนไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวด ประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่ะซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ผมจะ เทียบชนนะครับย้อนหลังให้ดูนะครับในแปดงวดที่ผ่านมาเนาะ ว่ามันเข้านะครับที่หลักสิบจริงไหมนะครับ อ่ะ ซึ่งจะมีในงวดแล้วนะครับสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบบนนะครับซึ่งได้ตัวเด่นครับที่ สี่กับแปดเนาะชนเด่นที่สี่ศูนย์งวดที่แล้วนะครับเด่นที่สี่กับแปดนะครับส่วนเลขดับนะครับหลักสิบงวดแล้วก็ดับอยู่ทั้งสองสูตรนะครับก็เข้าตัวนี้นะครับเข้าจากสิบคือเลขสี่นะครับอ่ะในคลิปนี้นะครับผมก็จะนำนะครับสองสูตรนะครับที่เดินดีนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรนี้นะครับสูตรแรกนะครับอาจจะเป็นแบบสามตัวนะครับสูตรสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรแบบคู่คี่เนาะก็ได้สองตัวนะครับทีนี้ผมก็จะนำมาเทียบชนนะครับทั้งสองสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเดินดีทั้งสองสูตรเลยนะครับ ถ้าเกิดมันชนกันนะครับมันก็จะมีมาที่หลักสิบนี้ครับในงวดแรกนะครับสูตรแรกทำได้เก้าศูนย์สามนะครับสูตร สูตรที่สองทำได้ศูนย์กับสองนะครับซึ่งในงวดแรกนะครับชนที่เลขตัวเดียวคือเลขศูนย์นะครับชนกันสองสูตรเนาะ ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ สองนะครับชนที่เลขศูนย์นะครับ ตัวชนนะครับมันก็จะมานะครับที่หลักสิบแบบนี้นะครับ ในงวดแรกนะครับชนที่เลขศูนย์นะครับงวดต่อมานะครับสูตรแรกทำได้สาม สี่ เจ็ด ส่วนสูตรที่สองทำได้สามกับห้านะครับซึ่งชนเด่นที่เลขสามเนาะซึ่งตัวชนมันจะเข้านะครับที่หลักสิบนะครับ ออกห้า สาม ศูนย์มาหลักสิบนะครับถูกเป็นสองงวดติดนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่สามนะครับสูตรแรกทำได้สี่ ห้า แปดส่วนสูตรที่สองทำได้สาม ห้าครับ ซึ่งทั้งสองสูตรชนกันที่เลขตัวเดียวคือเลขห้าเนาะ นะครับ ก็เข้าเนาะที่หลักสิบนั่นครับ ต่อมานะครับงวดที่สามงวดที่สี่เนาะงวดที่สามชนที่ห้างวดที่สี่มาดูกัน สูตรแรกทำได้เจ็ด แปด หนึ่งส่วนสูตรที่สองได้เลขคู่คือแปด ศูนย์นะครับซึ่งมันชนที่ เลขแปดนะครับชนกันสองสูตรเนาะได้เลขแปดตัวชนก็จะมาที่หลักสิบนั่นครับถูกเป็นสี่งวดติดเลย ต่อมานะครับ งวดที่ห้านะครับสูตรแรกทำได้เจ็ด แปด หนึ่งส่วนสูตรที่สองทำได้เจ็ดกับเก้าซึ่งเป็นเลขชนที่เลขที่เจ็ดนะครับ เจ็ดเข้าที่หลักสิบในงวดที่ห้านะครับออกสี่ เจ็ด แปดนะครับ อ่าถ้าเกิดทั้งสองสูตรมันชนกันแบบนี้นะมันก็จะมีโอกาสที่จะมีมานะที่หลักสิบนั่นครับก็ อ่าอย่างตัวอย่างนะครับที่ผมเทียบชนให้ดูเนาะในแปดงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้คือสถิตินะครับ ต่อมาดูในงวดที่หกครับสูตรแรกทำได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ส่วนสูตรที่สองทำได้หนึ่งกับสามนะครับซึ่งในงวดที่หกเนาะก็ชนกันได้เลขตัวเดียวนะครับ ที่เลขหนึ่งเนาะชนที่สองสูตรเลยนะครับหนึ่งชนกันสองสูตรนะครับ มันก็จะเข้านะครับที่หลักสิบแบบนี้ครับ อ่าถูกเป็นอ่าหกงวดติดนะครับงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับสูตรแรกที่ได้ได้สามตัวนะครับก็จะเป็นหกเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้คือสูตรแรกส่วนสูตรที่สองนะครับทำได้คือศูนย์กับสองนะครับ ก็ในงวดที่เจ็ดนะครับชนที่เลขศูนย์นะครับ ชนกันสองสูตรที่เลขศูนย์เนาะก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบนะครับถูกเป็นเจ็ดงวดติดนะครับ ทั้งสองสูตรอันนี้เป็นสูตรเดินดีนะครับ อ่าก็ตามสถิติที่เทียบชนนะครับแล้วก็จะมีมาที่หลักสิบนะครับ อย่างงวดที่แปดนะครับ ทั้งสองสูตรก็ชนกันที่เลขสี่ตัวเดียวเลยนะครับสองสูตรนะครับ ซึ่งผลออกคือสี่ สี่ หกนะครับก็เข้าที่หนึ่งร้อยสิบนะครับเข้าที่หนึ่งร้อยสิบเลยนะครับเลขสี่ตรงนี้ อ่าถูกเป็นแปดงวดติดนะครับในงวดนี้นะครับผมก็จะ มาเนี่ยเทียบชนไว้ชมกันเนาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบนะแบบนี้นะแบบน้อยตัวเนาะก็สูตรแรกก็จะได้ สามตัวส่วนสูตรที่สองจะเด่นที่สองตัวนะครับ ในงวดนี้จะชนกันอีกไหมมาดูกันครับ สำหรับสูตรแรกนะครับ ก็จะเป็นสูตรอันนี้ นะครับ สถิติอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสถิติของสูตรนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับแบบสามตัวนะครับ ส่วนสูตรอันนี้นะครับเป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวเนาะก็จะเหมือนกับสูตรสูตรที่ได้สองตัวคือสองกับสี่นะครับก็มีงวดที่มันอ่าเคยติดมาครบสองตัวนี้ก็อย่างอย่างงวดนี้นะงวดที่ได้ศูนย์ สองนะครับสูตรที่ติดมาครบสามตัวนะครับที่มันออกสอง สิบสองนะครับสูตรที่สองเนาะ นะครับ ก็จะมีในงวดนี้ครับ ได้สาม ห้านะครับออกสี่ ห้า สามเนาะนะครับได้สาม ห้าออกห้า สาม ศูนย์นะครับ จะมีบางงวดที่มันติดมาได้ถึงสองตัวเลยนะครับก็จะเหมือนกับสูตรแรกนะครับ ที่ได้สามตัวนะครับเป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวนะครับ สูตรหลักสิบอันนี้นะครับก็จะมีในงวดแรกนะครับที่ทำได้คือเจ็ด แปด หนึ่งนะครับออกแปด เจ็ด สองติดมาถึงสองตัวนะครับ อ่ะก็จะมีในงวดนี้นะครับได้สี่ ห้า แปดออกสี่ ห้า สามนะครับ ก็จะมีงวดนี้นะครับทำได้เจ็ด แปด หนึ่งออกเจ็ด แปด สอง นะครับ ก็มีโอกาสมาได้ถึงสองตัวนั่นครับอย่างงวดนี้ออกสี่ เจ็ด แปดอันนี้ได้สี่อ่าเจ็ด แปด หนึ่งก็ชนที่เนี่ยเจ็ด แปดมาคู่กันเลยเนี่ย อ่า ในงวดนี้นะครับในงวดนี้ สำหรับสูตรนะครับ สูตรแรกนะครับที่ได้สามตัวเนาะวิธีการคำนวณนะครับ อ่ะซึ่งผมก็จะ ย้อนหลังดูหนึ่งงวดเนาะในงวดที่มันอ่าได้สาม สี่ เจ็ดนะครับ ก็จะใช้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับสองศูนย์สองซึ่งผมจะ ย้อนให้ดูหนึ่งงวดนะครับ ต่อมานะครับ จะใช้สาม ตัวหน้านะครับครั้งที่หนึ่งจะเป็นสามห้าห้านะครับ ต่อมานะครับสามตัวหน้าครั้งที่สองคือ สามสองสี่นะครับต่อด้วยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือ หกหนึ่งห้านะครับ ตำแหน่งที่จะใช้บวกกันก็จะเป็นตำแหน่งหลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักสิบ หน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกกันสองครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ดครับทีนี้ก็ลองบวกดูครับว่าในงวด นี้นะครับที่มันได้สามสี่เจ็ดนะครับจริงไหมนะครับซึ่งผลออกคือสี่สี่หกนะครับ สองบวกด้วยศูนย์เป็นสองบวกด้วยสองเป็นสี่ สี่บวกด้วยสองเป็นหก หกบวกด้วยเจ็ดคงที่เท่ากับสิบสามนะครับได้ตัวแรกจะเป็นเลขสามบวกด้วยแต้มหนึ่งที นะครับเป็นสี่ สี่บวกด้วยแต้มสามครับเป็นเจ็ดได้สามสี่เจ็ดนะครับในงวดที่ออกสี่สี่หกนะครับอันนี้คือผลที่ออกคือสี่สี่หก สูตรนี้มันจะ เด่นที่หลักสิบนะครับ จะเข้าที่หลักสิบนะครับ อ่ะงวดนี้จะเป็นตัวไหนมาดูกันครับก็นำผล อ่าสามตัวท้ายนะครับของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ที่มันออก สี่สี่หกออกมาตั้งนะครับสี่สี่หกต่อด้วยนะครับเลขท้ายสองตัวนะครับ ต่อมาสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือสามเก้าแปด นะครับ หน้าครั้งที่สองจะเป็นหนึ่งหกเจ็ดส่วนสามตัวท้ายครั้งที่สองคือสองเจ็ดสองนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยบน นะครับบนหลักหน่วยหน้าครั้งหนึ่งบวกกันสองครั้ง บนหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งบนหลักสิบท้ายที่สองบวกกันสองครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือเจ็ด ทีนี้ก็นำมาบวก ดูนะครับ สี่บวกด้วยหกเป็นสิบ สิบบวกด้วยหกเป็นสิบหกบวกด้วยสี่ ยี่สิบ บวกด้วยเจ็ดคงที่ยี่สิบเจ็ดเนาะฉะนั้นในงวดนี้ครับเลขเด่นหลักสิบที่ได้จากสูตรสามตัวนะครับ เด่นสามตัวในงวดนี้ก็จะมีเลขเจ็ดนะครับเลขแปดแล้วก็บวกด้วยแต้มสามอีกทีก็จะเป็นหนึ่งเนาะเด่นเจ็ดแปดหนึ่งที่สามตัวนี้นะครับจะมาที่หลักสิบอีกไหมนะครับอ่ะก็รอลุ้นครับ ในงวดนี้นะครับทำได้คือเจ็ดแปดหนึ่งนะครับสูตร ปักหลักสิบบนแบบสามตัวเดินดีนะครับ ต่อมานะครับส่วนสูตรที่สองนะครับในงวดแล้วที่ทำได้คือสองสี่เนาะก็เป็นสูตรที่เดินดีต่อเนื่องเลยครับก็จะเป็นสูตรอันนี้ นะครับสูตร แบบคู่คี่นั่นครับ อ่าก็เป็นสูตรที่เข้ามาหลายงวดเลยนะครับเป็นสูตรเก่าเนาะที่ยังเข้านะครับ อ่างวดที่แล้วก็นะครับได้สองสี่ครับสี่เข้าที่หลักสิบเต็มๆเนาะ ก็ในงวดที่แล้วนะครับ อ่าหลักสิบก็ชนที่เลขสี่ครับ เนี่ยเนี่ยนี่ครับชนที่สี่ศูนย์นะเลขสี่นะครับ อ่าใครชอบแบบนี้นะครับก็ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ สูตรที่เทียบชนกันหลายสูตรเนาะอ่ะเราสามารถที่ย้อนไปดูได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเทียบชนนะครับ ที่สองสูตรนะครับเดินดีนะครับก็จะเป็นสูตรเด่นสามตัวกับแบบสองตัวเนาะในงวดนี้นะครับสูตรที่สองทำได้คือเจ็ดกับเก้าครับ ได้เจ็ด เก้า สูตรแรกงวดนี้นะครับได้เจ็ด แปด หนึ่งนะครับ เจ็ด แปด หนึ่งส่วนสูตรที่สองคือเจ็ดกับเก้านะครับ ทั้งสองสูตรในงวดนี้ มันก็จะชนกันที่เลขตัวเดียวคือเลขเจ็ดนี่ครับ อ่าชนกันอีกแล้วนะครับได้ตัวเดียวคือเจ็ดนะครับจะมีมาอีกไหมนะครับที่หลักสิบในงวดนี้นะครับตามสูตรเดินดีที่ได้เนาะในงวดนี้ ก็จะเป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับที่เลขเจ็ดนะครับอ่ะ ก็ลอง พิจารณากันดูนะครับ จะเป็นไปได้ไหมนะครับ อ่าทีนี้ ผมจะจับคู่เด่นไว้เนาะหลักสิบ งวดนี้นะครับสิบบนชนกันสองสูตรนะครับก็จะเด่นที่ เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดถ้ามาที่หลักสิบเนาะ จับคู่นะครับคู่เด่นที่จะได้ก็จะเป็นอ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้าครับ อ่ะ ก็จับ ประมาณนี้นะครับ ชนสองสูตรนะครับเลขเจ็ดงวดนี้นะครับจากสูตรเดินดีนะครับ อ่ะถ้าถูกใจแคปไว้นะครับ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบ กันในคลิปหน้าสวัสดีครับ